อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำตัดผ้าหนุนไหล่ นะคะเราจะใช้วิธีเอาริมผ้านะคะด้านใดด้านหนึ่งแล้วทบขึ้นขึ้นมานะ ทบขึ้นขึ้นมาให้มันได้สองชั้นแล้วเราก็พับเป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะแล้วเราก็เอาตัว ฟองน้ำนะคะ มาวาง นะคะวางทับโดยให้เผื่อเย็บกำหนดให้มีการเผื่อเย็บประมาณหนึ่งเซน เผื่อเย็บประมาณหนึ่งเซนนะคะกัดเข็มหมุดไว้ก่อน เราจะได้ทีเดียวสองชิ้น เลยนะคะ แล้วทำการตัด เผื่อประมาณหนึ่งเซนนะคะ เผื่อประมาณหนึ่งเซน เราจะตัดเป็นแนวเฉลียงนะคะเวลามันยืดหยุ่นมันจะได้สวยๆ ทบผ้าทีเดียวนะคะอ่ะแล้วทีนี้ เราก็ ขลิบตรงมุมนี้นิดนึง เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปเย็บ เดินเส้น สองเส้น นะคะเดินเส้นสองเส้นทีๆเพื่อทำการรูดนะคะเดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาทำการเย็บ นะคะโดยการเย็บชิดๆตรงนี้เราต้องปล่อยได้ห่างแล้ววิธีการเย็บกันนะคะ ชิดๆเลยนะคะให้มันตรงร่องตีนผีเลยค่ะ นะคะตรงนี้ทุกคนกลัวจะเย็บไม่ค่อยชิด นะคะชิดประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ นะคะชิดๆสองเส้น แล้วเราค่อยไปเอาฟองน้ำ ใส่ ตรงกลางนะคะ นะคะฟองน้ำใส่ นะ ฟองน้ำใส่อย่างนี้ แล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้ก่อนถ้าไม่มั่นใจนะคะกัดขวางไว้เลยค่ะ กัดเข็มหมุดขวางไว้เลย รอบๆไปนะคะเราใส่ฟองน้ำเข้าไปแล้วนะคะ กัดชิดริมๆกับฟองน้ำ นะแล้วเราก็ทำการ เย็บ เย็บ นะคะ เราจะจับนะนี่ครูกัดเข็มหมุดไว้เราจะทำการจับ ตรงที่คลำ ที่มันจะมีฟองน้ำอยู่ นะคะใช้ตีนผีปกติอยู่ที่สาม และตรงนี้ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะตอนแรกที่เราเย็บรูดตรงนั้นเราจะไม่ย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ ค่อยๆเย็บคลำไปค่ะให้มันไต่ติดฟองน้ำไปนิดนึง นะคะตรงเข็มหมุดเราสามารถเย็บทับได้นะคะถ้าเรากัดขวางไว้อย่างนี้ สามารถเย็บทับได้เลยค่ะแต่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บย้ำหัวย้ำท้ายนิดนึง นะคะ ตัด ถอดเข็มหมุดออก ทำการ รูด นะ ตัดหางนี้เลยจะไม่เกะกะ ทำการรูด นะเขี่ยตรงนี้ขึ้นมา เขี่ยขึ้นมาแล้วก็ทำการรูด นะ รูดให้มันโค้งเวลารูดต้องรูดทั้งสองข้าง นะคะ ดูเส้นดีๆนะคะอย่าไปรูดผิดถ้ารูดผิดปุ๊บ เราจะดึงยาก นะคะดูเส้นให้มันดีๆ นะคะ ให้มันโค้ง นะคะให้มันโค้ง แล้วก็ทำการเย็บ ทับ นะตรงนี้จะสังเกตว่าตรงนี้มันเหลือเราจะเขี่ยตรงนี้ ให้มันเรียบเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเราจะทำการเย็บทับอีกรอบนึง นะค่อยๆเขี่ย เย็บทับนะคะเห็นไหมคะมือเราค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ไปค่ะ เย็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จโค้งจะสังเกตว่ามันจะเรียบขึ้นนะคะค่อยๆไล่ไป เราต้องหงายเย็บนะคะ หงายท้องเย็บเราจะเห็น นะคะมันก็จะได้เป็นแนวโค้ง รับกับไหล่เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปกันลุ่ยเวลากันลุ่ยก็ ไปพงออกทิ้งก็ตัดสักนิดนึงกันลุ่ยให้มันหุ้ม กับ ที่เราเย็บไว้ครั้งแรกนะคะ อ่ะครูไปกันลุ่ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเย็บ ทับสายกันลุ่ยเนี่ยค่ะไอ้ที่เราไปกันลุ่ยหางเนี่ยค่ะ ตัดออกนิดนึง แล้วก็ทำการเย็บ ทับไปเลยค่ะ เก็บหางไม่ให้มันลุ่ย นะคะ ทำให้งานมันเรียบร้อยขึ้น นะทั้งสองข้างเลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ เราก็สามารถไปใส่กับตัวเสื้อได้เลย นะคะ